วันนี้ครับเราก็จะไปอีต่องกัน ไปกัน4คัน ตอนนี้ก็รวมตัวกันครบแล้ว เดี๋ยวกินน้ำกินท่าสักแป๊บ เดี๋ยวจะเดินทางกันแล้ว Forza ADV CT แล้วก็อะไรนะ CB 500R ตระกูล Honda วันนี้ <laughs> มาเจอที่ปั๊มก่อน กินน้ำกินท่าเตรียมเดินทาง เดี๋ยวก็เจอกันอีต่องนะจ๊ะ ไปครับ ออกเดินทางแล้ว ชุ่มฉ่ำตลอดทางแน่ รอบนี้ เข้าเขตกาญจนบุรีแล้ว เสียงจะหลับแล้ว ติดสปอตไลท์มาก็ได้ใช้งานหน่อย สว่างโล่เลย เดี๋ยวลองเปรียบเทียบระหว่างไม่มีสปอตไลท์กับสปอตไลท์ ล่อแมลงล่ออันนี้ไฟล่อปลาหมึก โอ้ย ขึ้นยอดต้นไม้ชาวบ้านด่าตาย แค่นี้ก็พอแล้วสีเหลือง ของมันต้องมี แล้วมันได้ใช้จริงๆ มีประโยชน์ โอ้โห หมอกปกคลุมถนนเลยเนี่ย <laughs> ชอบชอบอย่างงี้ชอบ ยังไม่ต้องถึงอีต่องก็หมอกคลุมแล้วเนี่ย ทุกพื้นที่เลย โอ้โห มาสูดบรรยากาศจริงๆเลย หมอกหรือฝนก็ไม่รู้เนี่ยครึ้มๆงั้นอะ <laughs> ฝนก็ตกตกหยุดหยุด แล้วแต่ช่วง นั่นน่ะหมอกเหนือเห็นได้ชัดเลยนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ไม่เคยขี่มอไซค์เที่ยวช่วงเข้าหน้าฝนอย่างนี้ ตอนนี้ก็ถึงปั๊มเชล แวะพักกินข้าวแล้วปั๊มเชลทองผาภูมิ
เมื่อวานโทรมาคุยกับเขานะสองสามเจ้า แล้วเขาก็แนะนำ
เราหานอนใช่ แล้วก็ไม่ก็หน้าโรงพัก
แวะกินข้าว เติมพลังมื้อเช้า
หน้าโรงพักกลางแจ้งเลย
เออ เนี่ยไปกันแล้วเนี่ย
ยังไม่มีที่นอนกันเลยตอนนี้
ฝนตกไหม
จากนักท่องเที่ยว
โจมา 500
กลายเป็นผู้ประสบภัย
จัดกันหนักเลย เกาเหลาข้าว เกาเหลาข้าวโอ้โห <laughs> บอกเอาให้อยู่เครื่องคืนได้ไม่หิว
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปกินไอติม
<laughs> กลางคืนกินแต่เหล้าไม่มีข้าวแล้ว
เราเหอะลำบากเรา
<laughs>
ยิ่งกว่านี้ยังเจอมาแล้ว
กินรอฝนหยุด
20 โล 20 โล โอ้โห
ถึงแล้วจุดชมวิว พักรถด้วย วิวสวยมาก ขับต้องมีสติเลยอะ ไม้ไผ่ร่วงเมื่อกี้กลางถนนเลย โอ้23 องศา นี่เพิ่ง 11 โมงเองนะเนี่ย23แล้วอ่ะ กลางคืนจะขนาดไหนวะเนี่ย อุทยานทองผาภูมิ มันมีไฟชีตรงกลางกันอย่างนี้ได้เลย เราไม่มีอะสิไฟชี สมชื่อหมู่บ้านกลางหมอก ขนาดยังไม่ถึงในหมอกเต็มเลย ถึงแล้วเรียกว่าอีต่องยินดีต้อนรับ หมอกจริง เขาช้างศึก โอ้โหทางไม่น่าขึ้นเลย มันอยู่นี่เอง มองไม่เห็นเลยเลย หมอบเยอะจัด โอ้ถึงแล้ว หมอกลงหนาๆเลย
โทรถามดูไหมมันเขียนมันเต็มอ่ะ
ฟุกเลยวันนี้ โหฟุกเลยได้ที่กางเต็นท์ ในร่ม
มันก็ใกล้ๆกับไอ้นั่นนะวะบ้านพักเขานั่นแหละนี่ไงบ้านพักเขาโรงเรียน
ตอนนี้อยู่โรงเรียน มากางเต็นท์ที่โรงเรียน
ร้านข้างบน
เต็มไปด้วยหมอก ไปเดี๋ยวกางเต็นท์กันก่อน ค่อยว่ากันอีกที
จองก่อนจองที่ก่อน
โอ้ยฝนตกอีกแล้ว ไม่เป็นไรมีที่นอนแล้ว อีกหลังยังไม่กางเลยอีกหลังนึง กางครบหมดแล้ว
ใจเย็นใจเย็น ในกลางแน่
โชคดีหน่อยได้ โรงเรียน แล้วก็ มีหลังคาให้ ถ้าไม่มีหลังคาให้ก็ดูสิ ตกตลอด เจอกันคืนนี้
โย่
ที่ยังโทรได้นะแต่นี้ใช้ไม่ได้เลย
สี่หลังเรียบร้อยแล้ว พักเหนื่อยแป๊บเดี๋ยวจะไปเดิน ริมน้ำเหรอตอนเย็น
อาจจะไม่ได้เดินแบบ
<laughs> แต่ฝนตกทั้งวันไม่รู้จะได้เดินหรือเปล่า
ไม่มีร่มไปร่มได้
<laughs> ตั้งโต๊ะแล้วเนี่ย
เดินไปหาอะไรกิน
<laughs> อันนี้ตั้งโต๊ะแล้ว <laughs>
เดิน
แม่งใส่ไม่ได้อะ
โทรศัพท์เดี๋ยวเมียคิดถึงเนี่ยวันนี้เดี๋ยวต้องเอาโทรศัพท์หาเมียบอกโทรศัพท์ใช้ไม่ได้
โอ้ยแน่นสองกระปุกเลย นี่
โตพกมาไม่รู้พกอะไรมา
พกมาผมพกมา
พกมาอีกเหรอ
จริงเมียยังบ่นเลย
โอ้แม่งขาดว่ะ
เมียยังเห็นอีกแล้วซื้อมา
ไม่เรามีถึงน้ำจะเข้าไม่กลัวผมมีผ้าปูที่นอน ทบ กันน้ำ100%
อ๋อที่เอามานี่คือกันน้ำใช่ไหม
ไอเนี้ยไอพวกเนี้ยไม่กัน
ผมไม่มีผมไม่ได้เอามาผมจะเอากล่องเต็นท์มาแต่ขี้เกียจโอ้โหพี่โต
เอาพี่ลุ้น
ลิตรเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเหลือก็กลับ ธรรมดาเรากิน
มันจะไม่เหลือสิ
นานๆจะกินโซดาวันละขวดอะไรอย่างเงี้ย
สุดาไม่มี
ต้องไปหา
เออผมรู้ว่าผมลืมอะไร
เพียวๆเลยกระดกเอามีแก้วเปล่า
เดี๋ยวสิ
มีแก้วมี
แก้วใครแก้วมาแล้วกันเนี่ยเป๊กเอาเป๊กเอา
เดี๋ยว แก้วอย่างนั้นได้ไงล่ะ
มีแก้วอีกเหรอโอ้โหผมเนี่ย
แล้วผมใส่
ครบองค์ประชุมนะครับตอนนี้
คิดถึงอากาศนี้มันต้องหมูกระทะนะ ร้อนๆนะ
ล้อมวง
หนาวแล้วหนาวแล้ว ตายไม่ได้เอาเสื้อไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาเลยเอาแต่ผ้าห่มมา
ปกคลุมไปด้วยหมอก มาจะชมวิวไม่ได้ชมอ่ะ <laughs> มีแต่หมอกทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โหขาวโพลนไปหมด เดี๋ยวนั่งรอเวลาสักพักเดี๋ยวจะไปเดินริมบ่อเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดู หมอกเยอะเปล่า
กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะ
ไปครับตอนนี้กำลังจะไปริมบ่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขากลับขึ้นไปแวะสันเขื่อนเลยนะ
เขื่อนไหน
เขื่อนในนั่นไง
วชิราเหรอ
เออไปไหมขึ้นไหม
ได้แล้วแต่ผมสะดวกหมด
ขึ้นไปแวะถ่ายรูปหน่อยไหม
เดินไหวไหมเนี่ย <laughs> ไม่เอาดีกว่า อันนี้จุดส่วนไหนของทองผาภูมิไออีต่องเนี่ย
ตลาด
ตลาด โอ้ยนี่เจอบ่อแล้วบ่อแล้ว
นี่บอก
บ่อมองไม่เห็นหายเลย <laughs> เดี๋ยวรอ
นี่บอกนี่ไงนี่ไงข้างหน้านี่
อ๋อนี่รอบบ่อที่ว่า จุดเช็คอินของเขาของอีต่อง
อาพงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้มองไม่เห็นเลยเนี่ย ริมบ่อตอนนี้ ได้เรื่อง ปกคลุมด้วยหมอกเลยเนี่ยอ้าวไปไหนอะ
หาให้กิน ตรงอ่ะ
ไป
ตรงอ่ะ
หาไม่เจอยังไม่เห็นเดินมาเลย ได้เรื่องเลยเนี่ย มารอบนี้คุ้มเลยเนี่ย คุ้มหรือไม่คุ้มก็ไม่รู้ คุ้มหรือไม่คุ้มก็ไม่รู้ ไม่ได้เห็นห่าอะไรเลยเห็นแต่หมอก เขาจะมาเห็นเขียวๆก็ไม่ได้เห็นแต่ขาวๆ หมอกเต็มหมดเลยเนี่ย <laughs> มื้อเย็น มื้อเย็นมาฝากท้อง ไป ตลาด เรียกตลาดหรือเรียกอะไรอ่ะอีต่องมื้อเย็นมาฝากอีต่อง ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเลย <laughs> มาอย่างนี้อย่าไปกินเยอะกินแค่ พื้นถิ่นเขาก็จบแล้วอิ่มท้อง กินเหล้า <laughs> รู้เรื่อง
โอเค
ตอนนี้ก็ 5:00 แล้ว <laughs> ได้เวลาตื่น ไปตลาดเช้า ยังไม่เจอไอ้นี่เลยนะ ไอ้ ทางเข้าบ้านอีต่องเนี่ยไอ้ที่เป็นไม้ๆเนี่ย <laughs> มองเมื่อวานก็ไม่ได้เจอ
โอ้ ไฟมันตัดหมอกเลย
ตื่ นกันหมดแล้ว หลังนี้ยังไม่ตื่นเนี่ยยังอุดอู้อยู่
อะไร อย่าพูดว่าตื่นเลยได้นอนหรือยังดีกว่า
นอนไม่หลับหรอก
โหทั้งคืน
หลับไปหน่อยก็ตื่น
ฝนตกครับ
เดี๋ยวไปดู
เสียงมัน
เช้า จะเดินไปตลาด
หน้าหนาวหน้าฝน
ได้บรรยากาศ ใครไม่มาไม่รู้
ใช่ ต้องมา
ต้องมาใครไม่มาไม่รู้
เช้าแล้ว
เช้าแล้วทุกคน
เก็บของเตรียมตัวเดินทาง ไปชมวิว ไม่รู้จะได้ชมหรือเปล่า
เราบอกมาช่วงนี้ลำบาก ลำบากกว่านี้ละมันมีอีกเยอะแยะ
โอ้นี่ยังนอนสบายเลย
เออใช่
นอนสบายเลยนอนสบายโอเค
ไปเมื่อไปต้องมิตรภาพแล้วล่ะ
นอนโรงเรียน กำลังจะเดินไปตลาด ริมบ่อไม่รู้จะมีอะไรขายไหมเช้าหาของกินกัน
ข้างบนไม่ตกแล้วลงมา
เออที่อยู่ที่พักไม่ตกนะ
เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ลงไปตลาดมันก็ตกแรงนะ
มาครับฝน
ตกนะ
นี่ ฝนมาอีกแล้ว มาหนักแล้ว ถึงแล้วตลาด วิวสวยมาก สวยมากเลย ถึงนะอีต่อง เดินเที่ยวอีต่อง เปิด กลางสายหมอกจริงหมู่บ้านกลางสายหมอกสมชื่อ
จะลงเลย
ว้าว
เราตื่นแต่เช้าเลยว่าจะลงก็อยู่ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
กินข้าวเช้ากินข้าวเช้า
เป็นโซน
วน
เออวน
กินข้าวกินข้าวกินหมูปริ้งหมูปริ้งยามเช้า แล้วก็ได้เกิดปัญหาขึ้นครับ <laughs> ตาร์ทไม่ติดคันนี้ตาร์ทไม่ติด ได้คอนเทนต์แล้ว
มันยังอุตส่าห์มาถ่ายคอนเทนต์อีกนะ